สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้านนะคะ มา คลิปนี้ก็มาทำความสะอาดนะคะ FC จ๋า นี่ก็ทางเข้าบ้าน รถพ่วงไม่ได้ยันมือ เมื่อกี้นี้เราก็ซักผ้าตรงนี้นะคะสิ เราจะกวาดทำความสะอาดให้เจ้าของบ้านก่อนนะ ไป นี่ก็เป็นบ้านสามมนเนาะ ที่ให้พวกเราสามคนนะทำครัว ทำกินกันนะเนาะ FC นี่นะคะก็ ป้าที่บ้านก็ได้เข้าห้องน้ำที่นี่แล้วก็ซักผ้าที่เครื่องซักผ้าของแม่ดานะเพิ่งจะซักวันนี้วันแรกเนาะทุกที่ก็ไปซักกับแอดเปรี้ยวนะคะสิ นี่นะคะ นี่นะคะก็เป็น ฝนตกก็คุ้มฟ้าคุ้มฝนนะคะตีเราก็ได้อยู่อาศัยตรงนี้ก็ขอบคุณไอ้ชัยและกับสามมนมากๆเลยนะคะเนาะ ที่ให้เรา มาจอดรถแล้วก็ป้าท้ายบ้านก็เข้าห้องเข้าทางนี้นะคะตีเมื่อก่อนนี้ป้าท้ายบ้านก็ จะเดินทางนี้นะคะแต่ทางนี้ มันเดินไม่ได้นะคะตีก็เลย ก็จะบอกตั้งแต่ไอ้ชัยยังอยู่นะว่าป้าท้ายบ้านจะเดิน ซอยตรงนั้นนะคะ FC เนาะ นี่นะคะ FC ฝั่งนี้ก็โล่งแล้วนะคะ FC โล่งโล่ง เป็นที่จอดรถของเสือพาไปนะคะ FC อู้บ้านเสือสวยจริงๆ เอาดอกไม้เสือตรงนี้หายไปไหน นี่นะคะ FC ฝนน่ะ ชอบมาด้านนี้นะคะฝนเนาะฝนมันจะสาดเข้ามาทางนี้นะ FC ไปเราไป ที่ครัวสมพรปากกันเนาะ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆของคุณลุงคุณป้านะคะ แล้วก็ซักผ้าเสร็จแล้วเราก็อุ่นใจหน่อยนะคะ FC เนาะ ซักผ้าเสร็จแล้วเราก็อุ่นใจแล้วพรุ่งนี้เราก็ คืนนี้นะคะเราก็จะออกเดินทาง ประมาณตี 3นะคะ FC เนาะ นี่ค่ะเดินเข้ามานี่ก็ จะเป็นหลังบ้านถ้ามีก้าก็ดำนาได้นะคะ FC เนาะ นี่นะคะ FC มะละกอนี่ก็สุกแล้วนะ น้ำก็ไหลเป็น เทือก ทำนาได้สบายเลย นี่นะคะ FC จ๋า มองมาข้างหลังก็โล่งเนาะไม่มีป่า ดูฝั่งนี้นะคะสิ พริกเพื่ออะไรเจอน้ำมันก็เหี่ยว ไปหมดเลยนะคะที่ดูเตยนะคะตีมีเตยอย่างเดียวนะ เตยรู้สึกว่าจะงามมากๆเลยนะเตย งามมากเลยใบเตยของเรานะคะ FC แล้วก็ดูนะคะ ยอดต้นไม้มะละกงมะละกอกำลังอุดมสมบูรณ์เนาะไปทุกอย่างนะคะ ส่วนหนูมะละกอหลังโน้นหลังบ้านแม่ดาโน่นนะ ดกแบบชนิดว่าเต็มคอเลยนะคะซีเต็มมากๆเลยเนาะ นี่นะคะ เรา ไม่น่าเอาผ้าใบมาใส่เลยใส่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ใช้เนาะเพราะว่า พลาฝนตกเนี้ยจะ มันจะกระพือปึ๊บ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 เนี่ยเนาะ เราก็เลยไม่ได้ กาง นี่นะคะพี่คลิปนี้ก็ ร้านสมพรปากนะคะ ไปซักผ้าเสร็จแล้วแล้วก็ กลับ ไปที่ร้าน สมพรปาก กวาดความสะอาดบ้านเขาเสร็จแล้วเนาะ สุภาษิตก็บอกว่า อยู่บ้านท่านเหมือนอยู่รายเนาะ ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น เราจะไป ด้านหน้าต่อนะคะตอนนี้เราก็ซักผ้า สบายจะแห้งไหม FC มาลุ้นกันว่าแห้งอยู่แล้ว ถ้าฝนไม่ตก คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ซักผ้าได้ยินเสียงชิดถึงโน่นเลยอะ
ฮะ